แล้วก็ช่วยปฐมพยาบาลก็คือทีมกู้ชีพจากมูลนิธิเพชรเกษม แต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลได้ หลังจากผู้ประสานงานจากศูนย์เอราวัณแจ้งว่ามูลนิธิเพชรเกษมนั้นไม่ได้อยู่ในระบบการแพทย์ฉุกเฉินของกทม ผลก็คือผู้ป่วยรายนี้ต้องอดทนรอรถในระบบนานเกือบสองชั่วโมง ล่าสุดมูลนิธิเพชรเกษมสาขากรุงเทพจึงไปร้องขอความเป็นธรรมกับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ หลังจากถูกทางศูนย์เอราวัณตัดสิทธิ์และสั่งระงับทั้งที่เป็นองค์กรที่มีความพร้อมและออกช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง ติดตามในรายงานคุณสถาพรด่านขุนทดค่ะ
มูลนิธิเพชรเกษมสาขากรุงเทพนำโดยนายบัญชาศรีนินพันธ์รองประธานกรรมการมูลนิธิเข้ายื่นหนังสือต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติหรือสพฉ.ขอความเป็นธรรมกรณีศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพมหานครหรือเอราวัณตัดสิทธิ์แจ้งระงับและจะส่งเรื่องดำเนินคดีหากยังพบการฝ่าฝืน
ทางเอราวัณไปรับฟัง แปดองค์กรเอกชน แล้วก็มาคัดค้าน ให้เราเข้าในระบบ มันก็ไม่ถูกต้อง ในเมื่อแต่ละแต่ละเดือนที่ผมวิ่งเนี่ย ผมวิ่งช่วยเหลือประชาชนเนี่ย เดือนหนึ่งผมช่วยเหลือประชาชนคนเจ็บคนป่วยเนี่ยประมาณสามร้อยเคสผมมีสถิติเก็บไว้หมดแล้วบอกว่าทางเอราวัณแจ้งมาว่า บุคลากรเพียงพอแล้วของของแปดองค์กรหรืออะไรเงี้ย แล้วผมสถิติมาจากไหนในการที่ห้ามผมวิ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยเสียผลประโยชน์มันเป็นเสียผลประโยชน์ของคนคนป่วยของคนไข้นะถ้าช้าสามนาทีห้านาทีเนี่ยอาจเสียชีวิตได้นะแต่ถ้าผมไปเนี่ยอาจจะถึงโรงพยาบาลคำพูดที่เคยหมอพูดมาเวลาไปส่งอ่ะถ้าคุณมาเร็วนี่ห้านาทีไม่เป็นไรนะไม่เสียชีวิตอันนี้คำนี้
ตรงนี้จะมีการคณะผู้อนุมัติ ของแต่ละจังหวัดอยู่ของกทมเองก็จะมีคณะผู้อนุมัติเป็นผู้ตรวจรับรองของของหน่วยปฏิบัติการ ทุกแห่งนะครับ ส่วนส่วนเรื่องของการ ยื่นเรื่องร้องเรียนเนี่ยเดี๋ยวเรามีคณะกรรมการ เป็นผู้พิจารณา
ย้อนกลับไปในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาศูนย์เอราวัณส่งหนังสือถึงประธานมูลนิธิเพชรเกษมใจความช่วงหนึ่งระบุถึงมติที่ประชุมให้ความเห็นว่า ในกรุงเทพมีหน่วยปฏิบัติการระดับพื้นฐานเพียงพอและมีศักยภาพครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วจึงเห็นควรให้มูลนิธิเพชรเกษมสาขากรุงเทพระงับการออกให้บริการการแพทย์ฉุกเฉินในกรุงเทพ
ที่ไม่ได้อยู่ในในระบบของทางศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพอะค่ะ
กระทั่งไม่กี่วันที่ผ่านมา มีญาติผู้ป่วยวิกฤตย่านสุทธิสารขอความช่วยเหลือ
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าญาติจะให้ทางนั้นเขาดำเนินการนำส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ตำรวจในท้องที่วิทยุขอรถและกำลังสนับสนุนเร่งด่วนแต่ก็ไม่มีหน่วยงานในระบบใดตอบรับ
เอ่อลักษณะการนำส่งก็คือเขาก็ยังอะค่ะก็คือไม่ใช่รถ
ทีมกู้ชีพเพชรเกษมจึงรับเรื่องและตรงไปที่บ้านช่วยปฐมพยาบาลและประสานกับศูนย์เอราวัณทันที แต่ปรากฏว่าผู้ประสานงานบอกให้รอรถในระบบทั้งญาติและทีมกู้ชีพจึงต้องช่วยกันประคองอาการและต้องรอนานเกือบสองชั่วโมง
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพี่เป็นลูกสาวค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะญาติอันนี้ศูนย์รถเอราวัณนะคะคือตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเป็นรถที่ไม่ได้อยู่ในในระบบของทางศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉินกรุงเทพอะค่ะ
ค่ะ อืม
อยากจะรอรถของทางระบบก็ตอนนี้เรากำลังจะประสานรถจุดจอดของทางศูนย์เอราวัณเข้าไปให้เพราะว่ารถในระบบตอนแรกเนี่ยเขาไม่เพียงพอค่ะ
อีกอีกนานไหมของเอราวัณอ่ะ
ก็ตอนนี้ รถ
อืม
นานนานจริงๆต้องขอขอตอบตรงๆว่านานเพราะว่ารถ
เพราะว่าคน โห
เอ่อรถตอนแรกเนี่ยในพื้นที่
แล้วแม่แม่แม่พี่แม่พี่รอไม่ได้ไงมันไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้
นายสหชาติลิ้มเจริญภักดีประธานมูลนิธิเพชรเกษมบอกว่าหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา
เอราวัณจะมา
ส่งผลต่อผู้ป่วย
เมื่อเพียงพอ
ทำให้เสียโอกาสเข้าถึงการรักษาที่รวดเร็ว
และเดือนต่อ ก็ไปลุ้นเอาข้างหน้าไปวัดดวงเอาข้างหน้าว่าโรงพยาบาลปลายทางจะรับหรือไม่รับ นี่คือความเหลื่อมล้ำนี่คือความแตกต่างแล้วทำไมคุณไม่เอาหน่วยที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพเข้าไปอยู่ในระบบให้มันถูกต้องล่ะ ถูกไหมฮะ ผมเชื่อว่าเจ็ดล้านคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยอย่างไรก็ไม่เพียงพอและถ้าเพียงพอเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาต้นปีที่ผ่านมาจะมีข่าว ออก อึกทึกครึกโครมดังมากรอรถพยาบาลห้าชั่วโมงจนเสียชีวิต ก็เกิดขึ้นมาแล้วเอราวัณทราบดีผมถึงเรียกร้องและต่อสู้ ในวันนี้นะครับและก็ผมจะเดินหน้าทำความดีต่อไป ผมก็ยังจะช่วยเหลือคนเจ็บตามศักยภาพของเราตามเลเวลของเรา
ข่าวสามมิติพบว่ามูลนิธิเพชรเกษมเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในระบบสาธารณสุขโดยเฉพาะในช่วงที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาด หลายพันเคสในกรุงเทพได้รับการประสานงานส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาล และก็มีอีกหลายพันคนที่เพชรเกษมได้พากลับไปรักษาตัวที่บ้านในต่างจังหวัด และได้ออกปฏิบัติงานด้านภัยพิบัติทั่วประเทศ ก่อนหน้านี้ได้ทำเรื่องขอเข้าระบบหลายครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธมาโดยตลอดทั้งที่เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่มีความพร้อมทั้งกำลังคนอุปกรณ์รถยนต์และระบบการรับแจ้ง จึงตั้งข้อสังเกตว่ามติจากที่ประชุมศูนย์เอราวัณและคำสั่งระงับอาจมีเบื้องลึกบางอย่างแอบแฝงหรือไม่
อยากจะบอกทุกๆคนว่า พี่น้องกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมหรือทุกๆคนที่เจอปัญหาลักษณะคล้ายเรานะฮะ ก็ขอให้ต่อสู้และอดทนทำเพื่อพี่น้องประชาชน ไม่ได้ทำชั่วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่นะคะช่วงหน้าคุณ